เข้าบ่ายก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ก็
โดย
เสียมารยาทแน่นอนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็บ่ว่ากันเนาะ
เนี่ยมันอยากเนาะ
มื้อนี้ก็มา
มื้อ
พบหน้าพ่อตากับทีมงาน
ว้า
หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มีแต่ยูทูบเบอร์บ่เด้อ
แม่นมีแต่ยูทูบเบอร์เบิดทั้งผู้ชายและกับผู้หญิง
บ่สุก
มากินข้าวร่วมกันมัน
ย้ายกล้องเข้าไปทางนั้นหน่อยหนึง
กินข้าวร่วมพากับยูทูบเบอร์เมืองเซโนเด้อครับ อืมคักเนาะ
นั่นแหละ
เอาเอาเลยเด้อครับ เอาเลย เอาเลย เอาเลยครับ
อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเราได้รับประทานอาหารกับอ่าทีมงาน
ผมเห็นได้ ผมเห็นได้กินแซ่บผมก็อิ่มแล้วผม
ซีเพิ่น
ยูเบอร์ YouTube
มาร่วมกันเนาะ
อืม
แม่นเป็นครั้งแรก โดย
ข่อยนึกว่าทีมงานโชว์กินเกี้ยงบ่แม่นเนาะ
บ่
ถ้าว่าแบบว่ามีการ อ่า แบบอิหยังกินแบบบ่สุภาพแน่ก็
บ่ว่ากัน
ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะ โดย อ่ากินกินเป็นจั่งใด
อ่ากินกินพี่น้องเดี๋ยว
มาเริ่มมาเด้
ตำมะฮุงที่บ่แซ่บ
อเอฟ ซีเอ้า ทางอ้ายเพิ่น
เอาเลยครับเป็นเลย เดี๋ยวผมไป
จักสิว่าจั่งใด
ผมเบิ่งบรรยากาศผมก็
มีแต่พากันใส่บุ่มบั่มบุ่มบั่ม
ผมเบิ่งบรรยากาศผมก็อิ่มนำแล้วผมได้กินดูอยู่เออ เอามาสู่พี่สู่น้องกินครับ
บดพื้นสุภาพเพราะว่าบ้านเขากินแบบนี้เนาะ
อืมครับ
เลย
นี่ก็
ข้าวกินน้ำผมมันเนาะผมขาว
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ๊กตุ๊ก family นำแหน่เด้อครับ เด้อ
ครับผม
ครับผมสบายดีครับ
บ๊ายบาย
สบายดี
ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป สปป.ลาวครับ ด่าน พรมแดนมุกดาหาร ผ่านทาง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สอง สวรรค์มุกดาหารสวรรณเขต บรรยากาศ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขตครับ ตอนนี้รถ วิ่งออกจากด่าน มุกดาหารกำลังจะเข้าสู่ ด่าน ฝั่งสปป.ลาวสวรรณเขตครับ แม่น้ำโขง ครับผมฝากติดตามการเดินทางของตุ๊กตุ๊ก family ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเมืองตลาดสดเมืองเซโนแขวงสหวันเขตสปป.ลาวครับ ตอนนี้ก็จะมาซื้อเนื้อหมูเพื่อจะไปย่างทำอาหาร
เอาเอามอนกับ
เที่ยงครับ ตอนนี้มาเยี่ยมยูทูบเบอร์ชาวลาวลุงใหญ่ ลุงใหญ่เชลนอนบอกครับ
เจ้าสบายดีเจ้าเจ้าลุงใหญ่
สวัสดีครับสบายดีครับผม
Channel เจ้า
ลุงใหญ่ Channel
โดย
ยูทูบเบอร์เมืองเซโนครับผม
โดยได้มารับเพิ่นแล้วเจ้ามาฮอดแล้ว
ครับเพิ่นมาหาจะมาเยี่ยมเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินน้ำกันครับ
แม่นตอนนี้
หูจักกันไว้
ตอนตอนนี้เฮาก็สิได้เข้าไปซื้อหมูก่อนเนาะ
ครับผม ซื้อหมูนะครับผม
อ่าอ่าอ่าเจ้าสบายดีเด้อ
ตอนนี้จะหมูบ่ครับ
โด
เอาเดี๋ยวอุดหนุนนะ
โลเท่าไหร่เด้นี่
หมู เจ็ดสิบห้าบ่อ๋อเอาจากโลเขาตอนนี้เขามีไอ้มีกุ้งแล้วกุ้งก็หมึกแล้วนะ
แล้วบ่
มีจักคน
ประมาณโหเจ็ดแปดคนพู้นนะ
ว้ายมันหลายเลย <laughs> เอาเอาเอาสองโลครับ
เอาหมูน้อยติดหนังเนาะ
ครับเอาเอาไอ้เอาเอาอันอันนี้น้ำอันนึงนะเอาเอาเอาออกชิ้นนึงในหนังนะเอาเอาเนื้อแบบเป็นเนื้อน้ำเนื้อนะ
ไหนนะ
ครับเอาสองโลหมูเจ็ดสิบพันสองโลครับผม
ถูกว้าวเนาะ
เป็นเท่าไรครับจะไปย่างบ่ได้ไป
เอาไปย่างเนาะ
อ่าไปย่างกินครับส้มตำครับยำไปเลยนะครับ
อ่า
เป็นเท่าไรครับผม
แสนห้าสิบพัน
แสนห้าสิบพันตลาดตลาดเซโนโอ้นี่บอก
เออแล้วจะเอาเอาเครื่องก็ได้แม่
เอาหมักฮุงนะครับ
มาถ้าอ่านก็ลูกอ่านมาแล้วบอกใช้อ่าน
หมักฮุง
เอาห้องบังฮุง
อืม
ด้วยด้วยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบห้า
เออเอา
เอ๊ะผักกาดงามนี่นี่นี่
อืม
มีเท่าไหร่
เอาเครื่องตำไปนะเอาร่วมกันยังเออให้มันได้ชุดหนึ่งพอดีนะไม่ต้องเอาออกนะ
เอาบ่
เอาร่วมนะเอาร่วมเอาร่วมแบบไหนมันได้จักห้าสิบพันไปนะกันนะอ่า
เอาบ่
เออพริกเอาอยู่บ่เออเอา ร่วม
แกงใส่พอดีนี่
เอาหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาพอได้ตำนี่นะเออต้องเอาหลาย
ถั่วกระเทียมเด้
เออ
ถั่วกระเทียมเอาบ่
บ่ บ่ได้ใส่แล้ว
บ่บ่ แดกได้เอาบ่นี่
เออปลาแดกนั่นมีอยู่บ่ เออปลาแดกมีอยู่ก็ได้บ่เอา เออผักเนี่ย
ผักหยังสลัด
ผักหยังครับกินกับตำกับเนื้อกับ สลัดบ่เออ
บ้งก็มีสลัดบ่
เออพอละเออได้การเลย
บัวเด้
เอาพอละบ่เอาดอก
โดยบ่บ่เนาะ
เออ อ่าซ้ำนี่ละ
สาวสามสิบ
เป็นเท่าใด
สาวสามสิบ
ตอนนี้ก็ได้ไอ้ เครื่องครบแล้วนะครับ เป็นเท่าใดก็ สี่สิบ
สี่พันกีบจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาพร้อมกับลุงใหญ่ Channel มาถึงบ้านของลุงใหญ่แล้วนะครับ บ้านโคกใหญ่ ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกินนำลุงใหญ่นะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ไอ้มีเมนูหยัง
มาแล้ว
โอ้โห ไงง่องแล้วกัน อ
บ้าน
ื
บ้านลุงใหญ่แล้ว
ม ทางแดงเด้อครับ <laughs>
มาแล้ว
บรรยากาศธรรมชาติ
นี่คือสาวสมบัติ
เออ
คือสาวสมบัติ
ที่บอกอ๋อนี่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบ้านสาวสมหวังนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เล่า ยูทูบเบอร์สาวสวยบ้านโคกใหญ่ผ่านไปแล้วนะครับ โอ้ บ้านโคกใหญ่ หมู่บ้านดังตัวนี้
บ้านดังบ้าน
หมู่บ้านดังในตำนานเลย
บ้าน
บ้านยูทูบเบอร์เยอะที่สุด ก็คือบ้านโคกใหญ่นี่แหละครับ
มาเยี่ยมยามเลย
ได้มาเยี่ยมมายามโอ้
มาเบิ่ง
โชคดีได้หลาย ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมวันนี้จะมีเมนูอะไร กินนำกันม่วนนำกันครับ หลังจากออกจากบ้านโคกใหญ่แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่บ้านโคกน้อยครับ จะไปไสก่อนครับเฮานี่
ไป เถียงนาแล้วไปตรงนาก็แล้ว
เพิ่นว่าจะไปเฮ็ดกินอยู่เถียงนาครับ
แม่
เอ่อมันจังจะได้บรรยากาศ
เออ
ชมชายทุ่ง จะไปเฮ็ดหยาเฮ็ดกินอยู่พุ่นละ เอ่อเถียงนาน้อย เพิ่นว่านัดทีมงานนัดไอ้
ทีมงานอยู่เถียงนา
แม่ครัวไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะไป ย่างหมูตำบักหุ่งกินนำกันนี่นะครับ บ่ได้ หรูหราแต่มีกุ้งมีหมึกแหน่ พอได้แบ่งกันกิน
ตามนี้เนาะ
ครับตามมี โอ้บรรยากาศบนชายทุ่ง
มาหาเที่ยว
อืม ถ้าบ่ได้มาจั่งซี้ก็บ่ได้พ้อล่ะครับ แบบนี้ แถว
หายากหายาก
ไอ้ เออ แถวไอ้เมืองไทยเราก็บ่ค่อยมีแล้วแบบนี้
เนี่ย
ส่วนมากก็เป็นถนนก็ดีเติบ
เบิ่งถนนรถ
ดีหลาย <laughs> ดี
ลุงใหญ่พาลุยมาเลย้
โอ คักคักคักลุยลุยสายลุยครับเพิ่นก็ เอาจั่งใดก็ฝากติดตามช่องลุงใหญ่นำเด้อครับผมก็ฝากติดตามช่องตุ๊กตุ๊ก family นะ
โอ้มาร่วมงานกันมื้อนี้
โอ้โหครับครับกว่าจะได้แต่ละคลิปนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ โอ้ สายลุย เพิ่นก็ลุยอีหลี ช่อง YouTube บางช่องเพิ่นก็มีรถยนต์รถนี่แหล้วเพิ่นก็ไปสบาย
แม่
แต่ว่าช่องน้อยๆของเรานี่ก็ต้องใช้วิธีลุยอย่างเดียวครับ
ลุย
เอาใจวัดสู่อย่างเดียว
ไก่ทอดทีมงานเฮาเลยเด้อถ่ายเลย
อ่า อ่า
ทีมงานเฮารออยู่
โอ้
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้แล้วก็ครับ
ได้
อืม
ถ่ายเลยทีมงานถ่ายเลย
ผมก็จะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ โอ้ทุ่งนา นี่เป็นนาไผล่ะครับนี่
มาฮอด หน้าบาวศิราชนี่นะทีมงานเฮาเองนี่เพิ่นกำลังรออยู่นี่
อ๋อ ครับ อ๋อ
ทีมงานลุงใหญ่
โอ้ มีแต่ทีมงานเถียงนาน้อย
ทีมงานลุงใหญ่เลยนี่
อ๋อ มาถึงแล้วครับผม โอ้
จ้า
ทีมงานลุงใหญ่
งานลุงใหญ่
อ่ะ โอ้ โอ้ ครับผมสบายดีครับผมสบายดีครับ
อ้าวสบายดีเด้อโดยสบายดียินดีต้อนรับเด้อ
สบายดีครับผม
สบายทั้ง
นี่ก็มาฮอดทีมงานลุงใหญ่
ทีมงานลุง
เพิ่นก็เป็นทีมงานยูทูบเบอร์นำกันเบิดซุคนครับ
แม่นแม่นจะแนะนำ
โดย
อัน
ตัวแน่ทีมงานเนาะ
โดย
นี่ชื่อว่าจั่งใดก่อนครับผม
เออบ่าวสีพอง Channel
ครับ บ่าวสีพอง Channel ครับผม
โดย
บาซีลาด Channel เด้อครับเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ สบายดีเด้อครับ
เอาใต้เอกสิทธิ์เด้อครับ
ใต้เอกสิทธิ์เจ้า
ครับผม สบายดีครับผมก็ไอ้
ทีมงาน
อ้ามาจากไหน
ผมก็เพิ่งหัดเฮ็ด <laughs> ยูทูบเบอร์
มาจากจังหวัดไหนซั่นนี่
จากยโสธรครับผม
โอ้ มาจากยโสธร
ว่าเพิ่งหัดเฮ็ดไอ้ยูทูบเบอร์เขาจะเปิดช่องใหม่ๆ
โอ
ช่องไอ้ตุ๊ก้ตุ๊ก family ครับผม
นี่เดี๋ยวติดตามไปนำ
ฝากติดตามนะก็เลยอยากมาฮู้จักนี่ล่ะ
เจ้าเจ้า
ก็ได้ ก็ได้ยินแต่ครับไอ้พี่เฮฟวี่เพิ่นเว้าว่าลุงใหญ่ลุงใหญ่นี่ล่ะครับ ก็เลยมาเยี่ยมมายามเพิ่น
อืม
เลยซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดกิน
โดย
อ่ะครับผมยินดีที่รู้จักเด้อครับผม
โดยยินดีคือ
โดยยินดีที่
ครับ
กันเนาะ
จากเจ้ายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
เอ้า มื้อนี้ก็มีไอ้มีหลายเมนูอยู่เด้อครับ
มีหยังเด้มาหลายแท้
นี่เบิ่งนะ
เอา
อันนี้
มีหยังนี่
มี
ป๊าดเตอ
ว่าจะตำบักหุ่งแหน่ไอ้
โอ้มี
ซื้อหมูมาสองกิโลครับ
ป๊าดเตอ
แล้วก็มี มีกุ้งกับหมึก มีกุ้งกับหมึกเอามาซอยเฮ็ดซอยกันเด้อกินนำกันเด้อ
อื ม
นะตอน
โดย
ครับครับผม
นี้เฮาก็ได้
อ่า
บ่
เอา
ทางอ้ายอยู่ฝั่งไทยเพิ่น
แล้วแต่จะเฮ็ดแล้ว
โดย
เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดเว้าง่ายๆกับกันเองเลยเนาะ
เนี่ย กุ้ง
แม่น
ครับกุ้งก็ตัวบักใหญ่เลยบาดเพิ่น
มักตัวใดก็กินเลย
อืมเตอเนาะ
ทั้งกุ้งทั้งหมู
โดย
ทั้งบักฮุงเอา
ฝากของต้นที่มาเฮ็ดกินร่วมกันพี่น้องเอ้ย
เมนูก็
เอา
เนาะ
ถ้าแล้วแต่ผู้จะเฮ็ดเด้อบาดนี่
แม่นแม่นแม่น
ฝีมือคือจะแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่นำฝีมือผู้เฮ็ดเด้อบาดนี่
แม่น
เสบียงก็ครบแล้ว
เบียร์ก็ครบแล้วซื้อมาครบแล้ว ทั้งเนื้อหมูแล้วก็หมักหุ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
หมักหุ่งหมักหุ่ง
ยังอันนี้ ยาวเท่นี่
บักฮุงไอ้สวรรค์นี่ละ
เออซื้ออยู่เซโน
ซื้อมา เซโน่นี่ละ
อันนี้ก็กุ้ง
อยู่เชนูเนาะ
โอ้กุ้งตัวใหญ่คักเนาะ
ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
ครับ
คือบ่ค่อยได้เห็น
อ่า
อืม
ไอ้ชื่อมานี่อันโลนึงจักจักจักบาทจักร้อยนี่
โอเคก็ได้
สามร้อยเศร้าครับ
โลนึงกันบ่
ครับสามร้อยเศร้า
แพงอะไรเนาะตัวใหญ่เด้
ครับมันตัวใหญ่
กิโลเท่าไหร่
เอา
โลละสามร้อยเศร้า
บาทบาทเนี่ยเป็นบุญปากเขา
ปลาหมึกก็มี
เป็นปลาเขาแล้วบัดนี้ได้กินกุ้งใหญ่
ปลาหมึกแห่งตัวใหญ่เบิ่งที่หยิบเข้ามาเบิ่งที่น่ะปลาหมึกน่ะ
ปลาหมึกตัวใหญ่ว่ะ
ต้องการได้บ่
ปลาหมึกอยู่ทางใต้
นี่ปลาหมึกอีกนี่
เออ
บ่ฟ้องไปเบิ่งให้เด้
มีอยู่มีอยู่
มันปนกันเด้
ครับมันร่วมกัน
โอ้ยอยู่หุ่น
ปลาหมึกแห่งตัวบักใหญ่นึงนี่ พู้นน่ะ
ปลาหมึกคือสิแพงหน่อย
ปลาหมึกนี่ สี่ร้อยกว่าครับ
อุ้ยแพงเถอะบาท คือไม่ได้กินของแพงแท้มื้อนี้ <laughs> ปลาของเฮานี่เด้บาทนี่พี่น้อง
พอได้ซิมครับโอ้
ปลา
ยบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่นึงนี่
มันมึกอันนี้เนาะ
ปลาหมึกยังอันนี้ฮะ
ตัวละเกือบโลครับ
ปลาหมึกยังนี่ฮะ
จากปลาหมึกยังนะปลาหมึกทะเล
จักแต่ปลาหมึกเนาะ
มาใต้
ปลาหมึกกล้วยบ่
เออ
แม่นบ่ปลาหมึกกล้วย
ตัวละเกือบโลครับ
นี่เลยสิได้กินพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกตัวเดียวตัวละเกือบโล
ฝากติดตาม อี พี สอง
แต่เก่าซื้อมาให้แต่ผู้สาวกินได้มื้อนี้ซื้อให้ผู้บ่าวไอ้สวัสดิ์
คลิปตามหาลุงใหญ่และทีมงาน ยูทูบเบอร์
<laughs> ทีมงานลุงใหญ่
เมืองเซโนบ้านโคกใหญ่ครับ
ทีมงานลุงใหญ่ปากมีอยู่นี่
ขอบคุณครับ
อ่า
นะเนาะ